Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทัวร์เซิร์ฟ Minecraft MC Hardcore Gamer New นะฮะ วันนี้เป็นเซิร์ฟผมเองนะ ก็จะเปิดให้เล่นวันที่อะไร วันที่สิบห้า วันเสาร์อะแหละ วันเสาร์ เปิดให้เล่นวันเสาร์นะ ผ่านฮามาชิ นี่กับว่าเปิดหน่วยพีไม่ได้ เปิดหน่วยพีไม่ได้นะ นะฮะ ก็ plugin รวมๆเซิร์ฟก็มีครบทุกอย่างครับ ทุกมุมก็ ก็ ก็ไง map นี้ก็สร้างเองนะ นี่ก็เขียนกิจกรรมลงไปแล้วก็โยนใส่ตรงนี้ลงไปแล้วก็เนี่ยโยนลงไปเลย นี่ก็จะเป็นประตูวาร์ป protect ยี่สิบคูณยี่สิบมานะห้าพันเองเก้าเก้าพันหมื่นห้าก็ขายถูกๆแล้ว นี่ก็ plugin ตู้ เอ ที เอ็ม หนึ่งนาที ก็จะจำนวนเงินจะโผล่ขึ้นมาเลย จะไม่เขียนว่าคุณได้รับเงินเท่าไหร่ ก็จะรวมเงินมาให้คุณเลยนะ ก็ไปที่ประตูวาร์ปกันอ่าแรก shop อ้าวทำไม shop ไปไม่ได้ สักครู่ครับ นะ นี่ก็เป็น เออแหลกแหลก <laughs> นี่ก็เป็นไอ้ทะเลมาหิมะหิมะ นี่ก็เป็นไปอัพเวลกันหน่อยก็คือไปร้านผีนั่นเอง นะ อย่าครับ ยังไม่เล่น นะ รอสักครู่ครับ มันแหลกนิดหน่อย นี่ก็ไปตัดไม้ นะ นี่ตัดไม้ นะ เป็นป่าไม้ ก็มีพื้นที่ตาราง ก็เดินไปยี่สิบบล็อกนะผมก็จะปล่อยตัดกันละ เนี่ยมันเข้าไม่ได้ อ๋อ มันล่มนี่เองเนี่ยช่วยไม่ได้ นะฮะ ก็จะเปิดให้เล่นภายในเซิร์ฟนะ ของก็ถูกครับ อืม ของถูก ก็มี plugin ยศด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า มีแอดมิน staff วี ไอ พี วี ไอ พี บินได้นะ ก็ถ้าเกิดอยากเล่น อยากเล่นก็เข้าเข้ามาเล่นกันได้นะ เริ่มนี้ผมก็ทำเองเลย ถือว่าเป็นกำลังใจให้เกมเมอร์คนนี้ด้วย นะฮะ ก็นี่เป็นคลิปแรกของผมนะ นี่ครับ map นี้ก็ไม่ใหญ่มากนะทำคนเดียวนะ ห้าชั่วโมงครึ่งนะ ใช้ plugin เยอะหน่อย เรื่อง plugin นี่ก็เยอะอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องลับของแอดมินนะฮะ เอาไว้ทดลองล้วนๆเลย ฮ่าฮ่านะฮะ ตรงนี้กลัวธรรมดาก็จะมองเห็นบ้าง แต่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้เนื่องจากว่าผมปิดตายครับ ยกเว้นพวก staff หรือไม่สิ พวกอะไรพวกนี้ฮะ plugin ตาสามตกก็เยอะ ตาของเวลก็เยอะนะฮะ ก็เข้ามาได้กันได้ ถ้าเกิดย้ายผมเปิดโคโลก็รออีกหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องการวัดใจคนที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟว่าคุณชอบเซิร์ฟผมหรือเปล่า ก็เดี๋ยว จะเปิดในวันที่สิบห้าแหละ เปิดผ่านน้ำชิ ถ้าเกิดคนเล่นเยอะหน่อยก็จะซื้อโคโลเลย <laughs> โดเนทกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้ด้วย สำหรับคนที่รับชมด้วย สวัสดีครับ